คุณเคยมีปัญหากับเครื่องปริ้นบ้างไหม ไม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือจอร์จในตอนนี้จอร์จกำลังมีปัญหาใหญ่ เครื่องปริ้นของเขาเอาแต่ปริ้นจรวดออกมาไม่หยุดเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าจริงๆแล้ว เครื่องปริ้นนี่มันมีผีสิง ไม่ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกๆคลิปในช่องผมเนี่ย มันต้องเป็นเกมผีหรอกสวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม George and the Printer เป็นเกมเบาๆคลายเครียดนะครับ ที่เราจะต้องช่วยจอร์จในการแก้ puzzle หาทางซ่อมเครื่องปริ้น ผมจะช่วยจอร์จด้วยการถอดปลั๊ก มันยังไม่หยุด นี่อะไร นี่เป็นเครื่องปริ้นใส่ถ่านอย่างนั้นเหรอ นายจอร์จไปดูหน่อยสิ จอร์จจิ้มที่เครื่องปริ้นไม่มีอะไร แต่ผมเห็นจอร์จวาร์ปได้ หรือว่าจริงๆแล้วนายเป็นผี โอ้ยบอกว่าไม่ใช่เกมผีไง โอ้ยแล้วมันปริ้นหนักกว่าเดิมอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอร์จทำให้มันหยุดอะตบ <laughs> มันไม่หยุดอะดิมันปริ้นโอ้ มันเหิมเกริมทุบมันเลยเพื่อน มันต้องหายแน่ๆ เฮ้ย มันกลับมาเป็นปกติแล้ว เอากระดาษออกซะหน่อยเฮปฮะ เอากระดาษออกแล้วมันยังปริ้นได้ ไม่เข้าใจเลยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ดูซิเราทำอะไรได้บ้าง เราค้นได้ทั้งคอมพิวเตอร์ โคมไฟ ทั้งขยะหมา แล้วก็โทรศัพท์ แน่นอนว่าสิ่งแรกที่ผมทำก็คือ ดูรูปหมา โอ้ผมรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น เมื่อจ้องมองที่เจ้าหมาน้อยที่มีดวงตาใสน่ารัก ดูสิครับ แน่นอนว่ามันไม่ช่วยอะไร มาดูที่คอมก่อนละกัน ผมว่าตามปกติแล้วนี่ไง เราน่าจะสั่งการให้มันหยุดปริ้นได้กำลังปริ้นเอกสารทั้งหมด 1,485,746 ฉบับ เมื่อไหร่มันจะเสร็จ <laughs> กด cancel printer 2948.exe หยุดทำงาน คอมแม่งค้างไปแล้ว ปิดสิปิดจอร์จปิดปิดคอมก่อนปิดปิดปิดไม่ได้จะไปถอดปลั๊ก แต่ปรินเตอร์ไม่หยุดทำไงวะ <laughs> เปิดคอมใหม่มันก็ยังค้างเหมือนเดิมวัด แล้วในคอมมันไม่มีไฟล์อื่นแล้วเหรอไม่ผมไม่ยอมมันต้องลบลากเครื่องปริ้นใส่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> คงต้องดูรูปหมาสักรอบหนึ่ง โอ้ดูเจ้าหมานี่สิครับแฮ่เจ้ามนุษย์ นายนี่มันกระจอกจริงๆ แค่นี้ก็เล่นไม่ผ่าน เจอแบบนี้ผมโทรไปปรึกษาใครได้บ้างนาย มีเบอร์โทรหัวหน้าอยู่ 7851 โอ้หวัดดีจอชมีอะไรเหรอ เอาเป็นว่านายรีบจัดมาให้ไวเลยนะ ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่ เดี๋ยวหัวหน้าเครื่องปริ้นมันเสีย จุดจุดจุดอะไรนะ เครื่องปริ้นนายเสียอย่างนั้นเหรอ งั้นนายก็โทรเรียกช่างซ่อมซะสิ แล้วช่างซ่อมเบอร์อะไรล่ะครับ หัวหน้าโทรมาถามหัวหน้าอีกรอบได้ไหมเนี่ยจุดจุดจุดบอกแล้วไงให้โทรเรียกช่างซ่อม <laughs> ก็ผมไม่รู้เบอร์ มีอะไรช่วยได้บ้างเอ้ยอ้าวเอานี่ศูนย์รวมเบอร์โทรแน่นอนว่ามีเบอร์ช่างซ่อม มีก็บ้าแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรถึงจะไม่มีเบอร์ช่างซ่อมแต่ว่าผู้หญิงคนนี้แก้ได้ทุกอย่าง แม่ ไป โอ้ว่าไงจ๊ะลูกรักหวัดดีครับแม่ โอ้ ลูกเองเหรอจอร์จคือว่าเครื่องปริ้นผมเสียนะครับแม่พอจะช่วย โทษทีนะคือว่าแม่กำลังขับรถอยู่เดี๋ยวต้องเข้าไปในอุโมงค์แล้วงั้นแค่นี้ก่อนนะ แม้กระทั่งแม่ก็ช่วยไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้ยเหลือใครเนี่ยโทรหาเลขาก่อน4889สวัสดีครับคือว่าเครื่องปริ้นผมเสียโอ้ขอโทษนะจ๊ะจอร์จคือว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่มีอะไรให้กับเธอหรอกนะ เดี๋ยวคือเครื่องปริ้นเสียไม่มีอะไรให้นี่หมายความว่าไง เราเหลืออยู่แค่ที่พึ่งสุดท้ายบุรุษปริศนานามว่าจอร์จเอ็มเขาเป็นใครวะเนี่ย1293ต้องเป็นเพื่อนรักเราที่พึ่งพาได้แน่ผมเชื่อมั่น ฮะสวัสดี เฮ้ยจอร์จคือว่าเครื่องปริ้นฉันเสียน่ะนายพอจะฮ่าฮ่าฉันหลอกนายได้แล้วคือว่าขอโทษนะครับในตอนนี้จอร์จไม่ว่างนี่เป็นเพียงแค่ข้อความอัตโนมัติไว้โทรกลับมาที่หลังนะครับ เหลืออะไรวะเนี่ยโอ้ คอมแม่งก็ยังค้างอยู่ที่เดิมทำอะไรไม่ได้ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ผมยังมีความหวังอยู่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ค้น มันก็คือ ถังขยะ รายการสิ่งที่ต้องซื้อเข้าออฟฟิศเก้าอี้ใหม่สายเคเบิล blah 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 เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมัน นี่มันต้องเป็นเบอร์โทรช่างซ่อมในที่สุดก็จะได้ซ่อมเครื่องปริ้นนี่สักที สวัสดีจ้ะหลานบริการช่างซ่อมมีอะไรให้รับใช้อย่างนั้นเหรอหวัดดีครับลุงช่างซ่อมคือว่าเครื่องปริ้นมีปัญหานะครับฮะอะไรนะเครื่องปริ้นเหรอเครื่องปริ้นมันเบอร์อะไรล่ะพ่อหนุ่ม จุดจุดจุด2948อีกแล้วเหรอไอ้เครื่องปริ้นนั่นน่ะมันต้องถูกผีสิงแน่ๆอ้าวเดี๋ยวนะผมสาบานว่าผมไม่รู้มาก่อนว่านี่มันเกมผีสรุปเครื่องปริ้นผีสิงเหรอเนี่ยเดี๋ยวลุงจะลงโปรแกรมให้ละกันนะพ่อหนุ่มก็ลองไปกดดูในคอมละกัน เฮ้ยมันคืออะไรโปรแกรมปราบผีล่ะ อยู่นี่ซ่อม printer.exe ดูเป็นโปรแกรมที่ไว้ใจได้ ไป ฮะ หายก็บ้าแล้วมันปริ้นหนักกว่าเดิมอีก หัวหน้าครับส่งคนมาช่วยผมด้วย อ๋อมีอะไรอีกล่ะนายน่ะฉันไม่ได้จบปริญญาด้านเครื่องปริ้นมานะโว้ยแกก็ลองขว้างถ้วยกาแฟของแกใส่มันดูสิเราจะได้ซื้อมันใหม่หมายถึงเครื่องปริ้นหรือว่าซื้อแก้วกาแฟใหม่ <laughs> โอ้ยจะเอาไงดีโทรหาลุงก่อน ลุง เครื่องปริ้นมันไม่หายเนี่ย ขณะนี้บริการช่างซ่อมงดให้บริการนะครับได้โปรดติดต่อมาใหม่ในภายหลังเอาลุงแม่งเนียนหนีไปแล้ว <laughs> อย่างเลวอ่ะ ลุงทำไงเนี่ยโอ้ย อ่ะ เราคงไม่มีทางเลือกนอกจากทำตามที่บอสบอกเจ้าเครื่องปริ้นฉันหวังว่าแกจะชอบคาปูชิโน่นะ นี่แน่ มัน ขนาดนี้มันยังไม่หยุดอุ้ยใครโทรมา แล้วเครื่องปริ้นเป็นยังไงบ้างล่ะเนาะจุดจุดจุด นี่แกเอากาแฟเทใส่เครื่องปริ้นจริงๆอย่างนั้นเหรอโหไอ้ทึ่มเอ้ย เฮ้ย โอเคก็ได้จริงๆแล้วในลิ้นชักนั่นน่ะมี USB อยู่และเจ้าสิ่งนั้นจะสามารถปิดเครื่องปริ้นไปได้ตลอดกาล ทำไมอ่ะ ถึงเครื่องปริ้นมันจะซนไปหน่อยก็ตามแต่ว่า ผมก็ไม่อยากทำร้ายมันเท่าไหร่นะ อันนี้สินะเราคงไม่มีทางเลือก USB 3.0 มาวะ Dead Printer Auto Kill <laughs> คือไอ้ปรินเตอร์นี่มันเฮี้ยนมากใช่ไหมถึงต้องมีโปรแกรมฆ่ามันด้วยเนี่ย คุณควรจะพิจารณาดูอีกรอบหนึ่งนะกับสิ่งที่คุณจะทำคุณอยากจะทำต่อจริงๆเหรอ Yes คุณแน่ใจจริงๆเหรอว่าคุณอยากจะทำแบบนั้นน่ะ เออ yes ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจนะถึงผลพวงที่จะตามมากับการกระทำของคุณ คือทำไมปรินเตอร์นี่มันมีลูกมีเมียด้วยหรือยังไง yes เออ สำเร็จ <laughs> อะไรเนี่ยเดี๋ยว โอ้ปรินเตอร์แม่งยิงจรวดได้ แล้วผมคือสาเหตุการตายของทุกคนในออฟฟิศอย่างนั้นเหรอ จอชหาทางหยุดมันสิเพื่อนคิดอะไรไม่ได้จังหวะนี้ถอดปลั๊กก็ไม่เกี่ยว ถังขยะ ขว้างใส่มัน มันไม่สะทกสะท้านงั้นคงต้องต่อด้วยโคมไฟ มันแข็งแกร่งเจ้าเครื่องปริ้นนี่งั้นคงจะต้องสละปากกาสุดรักไปแล้วล่ะ นี่แน่ ไม่นะน้องหมาโอ้จอร์จเสียใจเอาละโกจอร์จโกรธ แกไอ้เจ้าเครื่องปริ้นบ้าแกจะฆ่าคนในออฟฟิศไปกี่คนก็ไม่สนหรอกแต่ว่า แกบังอาจจะทำร้ายหมาของฉัน จัดการเลยจอร์จนั่นแหละนั่นแหละขว้างมันด้วยเก้าอี้เฮ้ย มันยังไม่พังอีกทำไมกันจะจอคอมต่อด้วย หัวร้อน gaming แล้ว อะไรมันจะถึกทนได้ขนาดนั้นนี่ต่อด้วยถังดับเพลิง เย้ชนะโว้ย ผมรู้สึกภูมิใจกับสิ่งนี้ ถือว่าเป็นเกมชิวๆคลายเครียดที่ดีนะผมชอบและถ้าพวกนายชอบเหมือนกันล่ะก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะรวมทั้งอย่าลืมกด Subscribe ด้วยในช่องนี้ก็จะมีเกมน่ารักน่ารักปั่นๆแบบนี้หรือไม่ก็เกมผีมาเล่นให้ดูเรื่อยๆกดติดตามไว้รับรองไม่ผิดหวังแต่มันผิดคาดนิดนึงที่สุดท้ายไอ้นี่ก็เกมผีเหรอคือผีเครื่องปริ้น เอาล่ะวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะไม่เจอกับผีเครื่องปริ้นที่บ้าน บ๊ายบาย เย้